โอ้ยมือสั่นเลยเพื่อนๆนี่มาดูรถทางโซนบุรีรัมย์มั่งนะเพื่อนๆ ก็อยู่ก่อนถึง โรบินสันของ บุรีรัมย์นะเพื่อนอยู่ติดกับปั๊มเอสโซเลยหาไม่ยากนะเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะก็พามาดูรถกระบะเนี่ยเพียบเป็นกับ20คันอะ คนขาย ก็จะมีราคาติดอยู่นะเดี๋ยวท้ายคลิปผมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะ นี่ แต่ปีรถอะไม่มั่นใจนะอย่างใครอย่างคันนี้ถ้าขายอยู่ที่ 440,000 บาทก็คือได้ทรงนี้เลย นี่ ทางชัยทางบุรีรัมย์ก็สวยเหมือนกันนะ เป็นแคปเปิดได้นะขอบล้อ18นี่ไซส์ยางก็พอดีพอดี 60 R18 นี่เพียบๆเลย อ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆดูไปทีละคันนะ คันนี้ก็เป็น4ประตูนะน่าจะเป็น All New ละเรียบร้อย 499,000 บาทนี่เงินสดลดได้อยู่แล้วนะเพื่อนๆเข้ามาคุยกันแล้วก็ส่วนรับประกันเครื่องเกียร์ก็เข้ามาคุยกันเนาะ อันนี้ก็เป็นขอบ18เหมือนกันนะจัดทรงลงล้อมาแล้วเรียบร้อยคันนี้อยู่ที่ 490,000 บาทนะ แต่ปีรถแต่ผมไม่มั่นใจนะส่วนอันนี้ก็เป็นรถคอกนะ นี่รถคอกหมดเลยตามนี้เลย ก็ขายที่ 470,000 ได้คอกนี้เลยแล้วก็มี คอกใหญ่ๆให้ด้วยเป็น All New ละ 1.9 ละคันนี้ ส่วนอันนี้มีไฟด้วยนี่ไฟหมดเลยคันนี้เปิดที่ 480,000 นะได้ล้อแม็กทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะนี่แล้วก็มีคอกด้วย น่าจะ3ตันน่าจะได้สบายๆนะดูจากล้อบรรทุกละเรียบร้อย มีรถเพียบเลยข้างหลังอ่ะอันนี้ก็ เป็นโตโยต้าเหมือนกันนะเครื่อง 2.8 นะที่เขาจะใช้ไปบรรทุกกันก็คือ 470,000 บาท นี่ได้ทรงคอกนี้ไปเลยนะ สวยนะนี่ถือว่าโอเคนะแล้วก็อันนี้ปี 19 นะมีบอกอยู่ 370,000 บาทได้แบบนี้เลยนี่ ทรงก็ถือว่าสวยนะ ส่วนคันนี้ 390,000 บาทนี่แล้วก็เป็นหน้าแบบนี้ละเรียบร้อย ล้อยางบรรทุกล้อโอเคได้อยู่ รถปี 64ปีประมาณ64นะ ไม่มั่นใจคริสต์ศักราชนะเพื่อนๆส่วนคันนี้ 480,000 เป็นเครื่อง 3,000 นะ Isuzu นะ นี่ก็1. ไม่ใช่ 1.9 เป็นเครื่อง 3,000 นะ CC นี่ได้ทรงนี้เลยรอๆบรรทุกแบบ ได้โหดๆนี่ ร้อนหน่อยนะเพื่อนๆแต่ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะเพื่อนๆ อันนี้ 390,000 บาทนะ เราใกล้ๆเราก็มารีวิวให้นะ อันนี้ 280,000 นะ ประมาณนี้แล้วกันตรงข้างในมันมีหมา อ่ะตรงนี้ก็เป็นด้านนอกนะ ตรงนี้ก็รถเยอะมากเลย เดี๋ยวเป็นมาสด้านะ BT 50ล้อใหม่ยางใหม่นะ ฟอร์ดกับมาสด้านี่ผมก็ชอบส่วนตัวนะ ประตูมันหนักดี 6 speed นะ พวงมาลัย power นะครับ แล้วก็แอร์เย็นเพลงเพราะ CD ได้1แผ่น cab เปิดได้ละเรียบร้อย เขียนราคาชัดเจนมากเลยที่เนี่ย ยกสูง 280,000นี่ ไปส่งนี่เลยสีบอลเงิน ส่วนคันนี้ 350,000ส่งให้นะ รถปี 57ที่จริงมัน 390,000นะลดให้ละเหลือ 350,000ก็คือได้ทรงนี้เลย โฉมไฟข้าวหลามตัด จัดทรงลงล้อเป็นตัวเตี้ยมาละเรียบร้อย ส่วนนี้ 380,000นะรถปี 59นี่ นะ แค่เปิดได้ ส่วนนี้ 380,000เหมือนกันนะเป็น 2.5 ล้อซิ่ง ยางซิ่ง ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ X Series นะอันนี้ 450,000นะ รถไปอะไรไม่มั่นใจนะเพื่อนคันนี้ไม่เห็นป้ายนะ 450,000 Z Edition อันนี้ 350,000ใช่ไหม 350,000นะ อันนี้ 390,000มีวัดบูธให้1ตัว นี่ 390,000วัดบูธมีล้อให้ นี่ก็ 390,000เหมือนกันนะ 390,000เหมือนกันนะลดราคาลงแล้ว เป็นไททันนะคันนี้ 470,000นะ นี่ 450,000ก็ประมาณนี้มีเป็นแบบ10 คันเลยก็เข้ามาดูได้นะ ทางนี้ก็ เขาจะ ประมาณนี้แหละ โอเคคลิปนี้ก็สั้นๆครับขอบคุณครับ